เทศกาลกินเจเริ่มกันแล้วในวันนี้นะครับแหล่งผลิตอาหารเจทั้งหลายเนี่ยก็คึกคักกันทั่วเลยชวนคุณผู้ชมนะครับไปดูวัตถุดิบอาหารเจคุณภาพกันนะครับด้วยโครงการปลูกผักบุ้งจากนากุ้งสู่โรงเจครับคือเขาใช้ดินอินทรีย์จากบ่อกุ้งนี่แหละครับคุณผู้ชมมาปลูกผักบุ้งได้สดใหม่ปลอดสารพิษด้วยเพื่อนำไปบริจาคเข้าโรงเจครับแล้วก็ไปเที่ยวสักการะเจ้าแม่กวนอิมจากหินแกรนิตที่ใหญ่ที่สุดในไทยที่สุราษฎร์ธานีครับ ผักบุ้งปลอดสารทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมเตรียมส่งไปที่มูลนิธิมุทิตาจิตธรรมสถานจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อใช้ในเทศกาลกินเจระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 ตุลาคมนี้ครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเป็นการร่วมงานบุญใหญ่ครับอยู่ที่บ้านปากน้ำท่าทองหมู่ 1 ตำบลท่าทองอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับของนายเอกพจน์ยอดพินิจที่ใช้ที่ว่างริมบ่อเลี้ยงกุ้งประมาณ 1 ไร่ครับตั้งเป้าเก็บเกี่ยวผักบุ้งส่งโรงเจไม่ต่ำกว่าวันละ 500 กิโลกรัมตลอดระยะเวลา 9 วันนะครับรวมแล้วร่วมๆ 5,000 กิโลกรัมนะครับทำแบบนี้ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 7 แล้วด้วย เจ้าของฟาร์มเล่าความเป็นมาว่าที่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งด้วยระบบชีวภาพนะครับเมื่อจับกุ้งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีดินเลนในบ่อกุ้งนี่ถือว่าเป็นดินอินทรีย์ชั้นดีเลยครับก็เลยนำขึ้นมาเก็บแล้วก็ตากแดดไว้ในพื้นที่ว่างภายในฟาร์มและนำไปใช้ปลูกผักกินเองในครัวเรือนนะครับแล้วก็ให้คนงานได้เอาผักไปกินด้วยเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายกันและพบว่าผักที่ปลูกเนี่ยมันมีความอร่อยจากดินในบ่อกุ้งเพราะว่ามีอินทรีย์วัตถุจากการเลี้ยงกุ้งที่สูงนะครับประกอบกับเป็นดินเค็มด้วยก็ทำให้ผักมีความกรอบอร่อยจึงคิดปลูกผักนะครับเพื่อร่วมบุญกับโรงเจให้ประชาชนที่มาถือศีลกินเจกินผักกันนะครับได้กินผักบุ้งที่อร่อยไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอนเพราะว่าปลูกกันปีละหนนะครับผักบุ้งที่ปลูกไว้ก็จะเริ่มทยอยเก็บเกี่ยวในวันที่ 3 ตุลาคมนี้แล้วก็ส่งมอบให้โรงเจที่มูลนิธิมุทิตาจิตธรรมสถานนะครับเอาไปปรุงอาหารได้หลายเมนูครับเตรียมร่วมบุญใหญ่ประจำปีกัน
ที่สำคัญกว่านั้นคือการไม่ใช้สารฆ่าแมลงเลยทั้งหมดเพราะเหตุทำไมถึงเราไม่ได้ใช้เพราะว่าปีหนึ่งเราปลูกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เทศกาลถือศีลกินเจเท่านั้นแมลงยังไม่ทันรู้ครับยังไม่ทัน มากินพอเขาจะรู้ว่ามีตรงนี้มีแปลงผักบุ้งนะเราก็เก็บหมดละ แล้วอีกปีหนึ่งเราค่อยปลูกใหม่เพราะฉะนั้นแมลงก็จะจำไม่ได้ว่าเราที่ตรงนี้เนี่ยมีการปลูกผักบุ้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มั่นใจได้ครับว่าผักบุ้งที่ปลูกในฟาร์มยอดพินิจที่ส่งให้กับโรงเจของมูลนิธิมุทิตาจิตธรรมสถานนะครับจะมีความสะอาดแล้วก็
นอกจากมาร่วมกินเจกันแล้วนะครับที่มูลนิธิมุทิตาจิตธรรมสถานยังมีองค์พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมด้วยหินแกรนิตขาว สูง 12 เมตรนะครับ ถือว่าสูงที่สุดในประเทศไทย ให้ประชาชนได้ร่วมสักการะเสริมดวงบารมีให้แก่ตัวเองและครอบครัวอีกด้วยครับ ซึ่งก็สร้างมาจากความศรัทธาและก็จิตอันเป็นกุศลของพุทธศาสนิกชนทั้งไทยทั้งจีนนะครับ จึงสามารถดำเนินการก่อสร้างเทวสถานดาวนพเคราะห์ 9แชเต้ง และองค์พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมได้อย่างสง่างามอยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีครับ งบประมาณกว่า 40 ล้านบาท ก็ใช้เวลาก่อสร้างอยู่ 5 ปีครับ ถือว่าเป็นสถานที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกแห่งด้วยครับ พิธีจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ไปจนถึง 12 ตุลาคมนี้ครับคุณผู้ชมที่มูลนิธิมุทิตาจิตธรรมสถานนะครับ ตลาดบ้านดอนไปร่วมกินเจกันได้ โรงเจที่นั่นเปิดทุกวันเลยนะครับที่สุราษฎร์ธานีครับ